สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะวันนี้ก็อยู่กับเคเช่นเคย แล้วก็คลิป pick a card นะคะ ในหัวข้อคำถามที่ว่า ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้นะคะ ภายในประมาณ จริงๆเค้กกันนึกถึงเลข8เนาะก็น่าจะประมาณ 8 วันนะคะ ถึง 14 วันหรือประมาณแบบ 1 อาทิตย์ถึง 2 อาทิตย์นี้นะคะ หลังจากที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้นั่นเองนะคะ เป็นข่าวดีที่จะเกิดขึ้นเนาะแล้วก็เค้กจะเปิดไพ่ Oracle เนี่ยให้คำแนะนำด้วยเกี่ยวกับช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีการ์ด3ใบเป็นตัวแทนไพ่3กองให้เลือกกองที่ 1 จะเริ่มจากซ้ายมือเค้กเสมอคือฝั่งนี้กองที่ 1 2 3 แบบนี้นะคะ 1 2 3 นะคะ โอเคเริ่มเลยนะ 1 เดี๋ยวคือถ้า รู้สึกว่าไพ่ใบไหนดึงดูดสายตามากที่สุดให้ลองเลือกใบนั้นก่อนเลยนะคะเริ่มเลยนะ 1 2 3 ติ้ง 1 นะคะฝั่งนี้ 2 ก็ตรงกลาง 3 เห็นปะ โอเคขออนุญาตเริ่มเลยนะคะถ้าใครเลือกไม่ทันก็กลับไปเลือกใหม่กดหยุดแล้วกลับไปเลือกใหม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราเริ่มเลยสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่ 1กองที่ 1นะคะเค้กขอดูคำใบ้เกี่ยวกับตัวคุณหน่อย นะคะ ใช้ไพ่ Oracle มาใบ้นะ คำใบ้เกี่ยวกับตัวคุณนะคะตัวคุณเป็นคนที่ 1 อาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วหรืออยากมีครอบครัวฝันว่าอยากแต่งงานอยากมีลูกอะไรอย่างเงี้ยอยากสร้างครอบครัวนะคะหรือว่าเป็นคนที่อยากจะดูแลครอบครัวอยากสร้างบ้านให้พ่อแม่ส่งเงินให้พ่อแม่ใช้ สบายไปตลอดชาติอะไรอย่างเงี้ยนะคะคำใบ้ที่2เป็นคนที่รักเด็กรักสัตว์นะคะคำใบ้ที่3เป็นคนที่ชอบสีน้ำเงินหรือว่าสีฟ้าหรือเป็นคนที่ชอบแม่น้ำชอบทะเลอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นไปได้เนาะ คำใบ้ที่4เป็นคนที่ ทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเองไม่ได้มีสมบัติพัสถานอะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนที่สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเองหาเงินเองซื้อบ้านเองซื้อรถเองเก็บเงินเองอะไรเงี้ยเป็นแบบ self made นะคะแล้วก็ คำใบ้สุดท้าย ตัวคุณมีความตั้งใจว่าจะจ่ายเงินกับอะไรบางอย่างเช่น ปิดงวดรถปิดหนี้บ้านปิดหนี้บัตรเครดิตจ่ายภาษีให้ครบอะไรอย่างเงี้ยคือคุณกำลังจะจ่ายอะไรบางอย่างในช่วงนี้ นะคะนี่เป็นคำใบ้ถ้าตรงฟังต่อไม่ตรงลองเลือกกองอื่นได้นะคะ โอเคมาเดี๋ยวลองถามไพ่ Oracle สิว่าข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้เนี่ย ภายใน 8-14 วันนะคะเป็นเรื่องของอะไร เรื่องตามหน้าไพ่อะเค้กว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับ จริงๆมันมองได้2แบบเนาะขออ่าน2แบบเลยแล้วกันแบบแรกนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่ทำงาน นะคะซึ่งตัวคุณเองอาจจะต้องตัดสินใจหรืออยากให้มีคนยื่นมือเข้ามาช่วยคุณตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องของหัวหน้างาน แต่ถ้าคุณเป็นคนที่เป็นหัวหน้างานอ่ะคุณก็จะมีลูกน้องอะไรประมาณนี้ดังนั้นน่ะเคไม่รู้ว่าตอนนี้คุณมีปัญหาอะไรอยู่ในที่ทำงานหรือเปล่าแล้วมันเกี่ยวข้องกับหัวหน้างาน หรือเกี่ยวข้องกับคนที่เป็นเพศตรงข้ามอะไรอย่างเงี้ย จะมีคนหยิบยื่นมือเข้ามาช่วยหรือมาช่วยตัดสินใจให้หรือหาคนมาช่วยงานคุณทำให้คุณ คลี่คลายปัญหาหรือมีปัญหาน้อยลงอะไรประมาณนี้นะคะเกี่ยวข้องกับที่ทำงานมีคนมีตำแหน่ง มีหน้าที่การงานมี power หยิบยื่นมือเข้ามาช่วยคุณ นะคะภายในนี่แหละถ้าตามหน้าไพ่จริงๆน่าจะภายในประมาณแบบ1ชั่วโมง1สัปดาห์1วัน อะไรอย่างเงี้ยแต่ตาม คลิปนี้เค้กตั้งใจไว้อยู่ที่ประมาณ 8-14 วันเนาะก็ลองดูนะคะ ดังนั้นจะคลี่คลายไปในทางที่ดีมีคนหยิบยื่นมือเข้ามาช่วยหรือเขาหาคนมา support คุณมาช่วยคุณอะไรประมาณนี้ ได้รับความช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานหรือปัญหาที่เจออยู่เกี่ยวกับการตัดสินใจบางเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ตัวคุณเองอาจจะ ไม่ได้อยากตัดสินใจลำบากใจในการตัดสินใจหรือ ตัดสินใจแล้วมันอาจจะไม่ work มันยังเกิดปัญหาอยู่เลยจะมีคนหยิบยื่นมือเข้ามาช่วยอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ถ้าอ่านอีกแบบนึงอย่างที่เค้กบอกมันแปลได้2แบบเนาะอีกแบบนึงเนี่ยมองว่าข่าวดีที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องของ มีคนเข้ามาหยิบยื่นความรักมาสนใจมาจีบคุณ นั่นเองนะคะถามว่า มีใครบ้างมี2คนคนหนึ่งธาตุลมคนหนึ่งธาตุไฟ คนหนึ่งอายุน้อยกว่า อีกคน คือคุณน่ะอายุน้อยกว่าหรือเท่ากับ คนใดคนหนึ่งในนี้แต่ในเมื่อมันมี2คนเข้ามาในชีวิตคุณใช่ไหม มีคนธาตุลมกับคนธาตุไฟอะแล้วทั้งสองคนนี้อายุไม่เท่ากัน ตามไพ่อะธาตุลมอายุน้อยกว่าธาตุไฟนะคะก็ นั่นแหละจะมีข่าวดีในเรื่องนี้คือเขาจะมาอยากได้ความสนใจจากคุณมาจีบมาชอบคุณอะไรประมาณนี้คุณจะค่อนข้างมีเสน่ห์เลยด้วยไพ่ Queen of Wands นะคะ อันนี้เรื่องแรก ไปดูเรื่องที่2ข่าวดีเรื่องที่2คือเรื่องอะไรคะ ข่าวดีเรื่องที่2มันจะมีเรื่องของ คุณจะเอาจริงๆนะคุณจะค่อนข้าง เก็บเงินไม่ค่อยได้ในช่วงนี้แต่เรากำลังโฟกัสไปที่ข่าวดีคุณจะได้รับเชิญ หรือว่าได้ข่าวดีเกี่ยวกับการไปเฉลิมฉลอง มีการกินเลี้ยงมีการดื่ม แล้วก็คุณจะได้ใช้เงินไปกับการซื้อของ ต่างๆด้วย เพื่อที่จะให้ตัวเองดูดีที่สุด เพื่อที่จะไปงานเลี้ยงงานเนี้ย เคไม่รู้ว่ามันคืองานอะไร มันอาจจะเป็น1งานปาร์ตี้สละโสด 2งานแต่งงาน 3เป็นงานฉลองการเปลี่ยนตำแหน่งใหม่ของใครบางคน 4อาจจะเป็นแค่การนัดกินข้าวนัดเจอกันของเพื่อนสนิทที่หลังจากที่แบบไม่ได้เจอกันมาหลายปีต่างคนต่างแยกย้ายไปแต่งงานอะไรเงี้ย บางคนก็ฉลองที่เพื่อนน่ะเลิกกับแฟนหย่ากับแฟนก็เลยแบบเป็นโสดอีกครั้งแล้วก็แบบเวลคัมเพื่อนกลับมาโสดอะไรเงี้ย แล้วก็มีการไปดื่มไปฉลอง มีการ ใช้เงินไปกับการซื้อความสุขอะค่ะ แต่งตัวซื้อของช้อปปิ้งอะไรเงี้ย มันถือว่าเป็นข่าวดีนะ และอย่างที่บอกบางคนมีการไปเฉลิมฉลองเกี่ยวกับของงานแต่งงานวันเกิด หรือว่าการเลื่อนตำแหน่งเปลี่ยนตำแหน่งในหน้าที่การงานนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดี แล้วก็เป็นเซอร์ไพรส์ด้วย นะคะ ถ้า มันจะเกิดขึ้นช้ากว่าที่กำหนด คือถ้ามันไม่ได้เกิดขึ้นภายในมีนา มันจะเกิดขึ้นช่วงกรกฎาถึงกันยานะคะ ลองดูนะ ขอดูต่อค่ะ ข่าวดีอะไรอีกคะที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ คุณจะได้รับ เรียกข่าวดีไหมอ่ะ คุณเคยรอ คำพูดนี้ของสิ่งนี้ คนคนนี้ ตำแหน่งงานตำแหน่งนี้ เมื่อนานมาแล้ว ณ ปัจจุบันนี้เลิกรอแล้ว ไม่ได้ต้องการ ไม่ได้อยากได้ยิน ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องมาติดต่อหรือโทรหาอะไรอีก แต่ งานนี้ คนคนนี้ ข้อความนี้ กำลังจะ เข้ามาถึงตัวคุณ มันอาจจะเป็น คำขอโทษ การสารภาพรัก ข้อเสนอเลื่อนตำแหน่ง ข้อเสนอปรับเงินเดือน อะไรอย่างเงี้ย แต่มันเป็นสิ่งที่คุณไม่ได้รอและไม่ได้ต้องการแล้ว ถามว่ามันเป็นข่าวดีได้ยังไง เวลาที่คุณได้รับสารนี้ ได้รับข่าวนี้ ได้รับรู้เรื่องราวนี้อ่ะ คุณจะ รู้สึกโล่งใจ รู้สึก ยิ้มได้ รู้สึกว่า ถ้าเป็นเรื่องความรักอะ อย่างน้อยเราก็ได้รู้ว่า เขาก็ รักเราหรือว่ามีใจให้เรานะ ถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะพัฒนากันไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย หรืออย่างน้อยเราได้รับคำขอโทษเราก็ ยังดีที่เขาติดต่อมาขอโทษเราอะไรเงี้ย หรือได้รับข้อเสนอดีๆเท่านี้ ต่อให้เราจะไม่ได้แบบรับข้อเสนอนั้น แต่ก็ขอบคุณมากที่เขานึกถึงเราอะไรเงี้ย มันเป็นเรื่องราวดีๆ มันจะทำให้คุณรู้สึกดีอะค่ะ รู้สึกดีขึ้น รู้สึกดี รู้สึกว่า อย่างน้อย จุดๆๆๆ อะไรประมาณเนี้ย มันทำให้หัวใจมันโล่งอะ ใจมันโล่ง รู้สึกใจมันชุ่มชื้นมันโล่ง รู้สึกดี แต่มันไม่ได้มีแบบว้าว ไม่ได้ดีแบบ เซอร์ไพรส์ขนาดนั้นไม่ แต่มันเป็นความรู้สึกที่แบบ อย่างน้อยที่ผ่านมา เขาก็คิดเรื่องของเรา อะไรประมาณเนี้ย อย่างน้อยที่ผ่านมา เราก็ยังเป็นคนที่มีคุณสมบัติในตำแหน่งงานนี้ แล้วเขาถึงได้ติดต่อกลับมา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีเนาะ โอเค เดี๋ยวเค้กขอลองเปิดไพ่ Oracle เนาะ เพื่อเป็นคำแนะนำให้นะคะ หยิบไพ่ยากมากเลยอะ โต๊ะที่เค้กใช้อยู่ตอนนี้ อุ๊ย กล้องสั่น แป๊บนึง โอเค ได้ละ ไพ่ Oracle เป็นอันนี้ ไปรื้อมานะคะ ไปรื้อมา ขอคำแนะนำให้กับเพื่อนที่เลือกกองนี้หน่อย ไพ่บอกว่า การกระทำสำคัญกว่าคำพูด ดังนั้น คิดก่อนพูดไม่พอนะ ก่อนจะกระทำอะไรออกไป คิดถี่ถ้วนให้ดีก่อน นะคะ ไพ่บอกว่าเวลามีโอกาสอะไรเข้ามา หรือมีเรื่องเซอร์ไพรส์ใดๆเข้ามา แล้วเป็นอะไรที่คุณแบบ ไม่ได้คาดคิด เป็นอะไรที่มันเซอร์ไพรส์ เป็นอะไรที่มันไม่ได้เป็นไปตามแผนอะไรเงี้ย แต่ มันเป็นโอกาส มันเป็นสิ่งที่คุณไม่ได้ตั้งใจว่าจะพบจะเจอจะได้ยิน ไพ่บอกว่าให้คุณเปิดใจ เพราะว่าสิ่งที่กำลังจะเข้ามาเนี่ย จะดีต่อตัวคุณในอนาคต นะคะ อันนี้เป็นคำแนะนำในช่วงนี้เนาะ ขอบคุณมากที่เข้ามาฟัง เจอกันใหม่คลิปหน้า โอเค ไปต่อนะคะ กับเพื่อนที่เลือกกองที่2นะคะ กองที่2นะ ขอดูคำใบ้เกี่ยวกับตัวคุณหน่อย กองที่2 คำใบ้เกี่ยวกับตัวคุณ คุณเป็นคนที่คำใบ้ที่1นะคะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีความเชื่อความคิด มีทัศนคติ มี mindset ที่ค่อนข้างแข็งแรง แข็งแกร่ง มีความเชื่อความคิดเป็นของตัวเอง นะคะ ไม่ค่อยชอบวิ่งตามใครอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นคนที่ เชื่อในเรื่องของหลักการเหตุผลอะไรเงี้ย ค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าเป็นเรื่องของความเชื่อทางศาสนาหรืออะไรเงี้ยเลย ก็คือถ้าคุณเชื่อคุณก็เชื่อเลย ถ้าไม่เชื่อคุณไม่เชื่อเลยอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่ ชอบเรียนรู้ในสิ่งที่ตัวเองรู้ว่าจะสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้ เช่น เอาไปใช้ประโยชน์ทำให้ตัวเองมีความสุข หรือเอาไปใช้ประโยชน์ในเชิงหาเงินอะไรเงี้ย หรือเอาไปใช้ต่อยอดในเรื่องของการทำงานอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็คุณเป็นคนที่ มีความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ตรงกับงานประจำ เช่น สมมุตินะ คุณอาจจะทำงานเป็นหมอ แต่ว่าความสามารถพิเศษคุณหรือว่างานที่คุณถนัด คุณอาจจะชอบเล่นดนตรีร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย หรือคุณอาจจะเป็นคนที่ เรียนบัญชี แต่ นอกเวลาไปทำงานพาร์ทไทม์คุณอาจจะชอบไปทำอาหารอะไรประมาณนี้ค่ะ คือเป็นคนที่มีความสามารถอย่างน้อย2อย่างที่แบบชัดเจนเลย แล้วทำได้ดีทั้งคู่ด้วยอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ ตัวคุณเป็นคนที่ ได้ดีกว่าชาวบ้านชาวช่องเขา ถ้าเทียบกับคนข้างบ้านในวัยเด็กอะไรอย่างเงี้ย หรือเพื่อนในวัยเดียวกันก็ตาม ชีวิตคุณโอเคกว่าหลายๆคนที่โตมาด้วยกันหรือว่าที่คุณรู้จักนะคะ คุณอาจจะเติบโตมาในครอบครัวที่ เคร่งในเรื่องของกฎระเบียบหรือเรื่องของศาสนานะคะ บางคนคุณชอบอ่านหนังสือ หรือถ้าไม่ใช่ชอบอ่านหนังสือคุณชอบฟังพอดแคสต์นะคะ เกี่ยวกับความรู้หรือว่าเรื่องใดเรื่องนึงที่มัน specific อะแบบที่มันเฉพาะเจาะจงอะไรเงี้ยชอบฟังมาก บางคนชอบฟังดวงโอเคได้ <laughs> ก็นับเหมือนกันนะคะ ก็ประมาณนี้อันนี้เป็นคำใบ้นะ ถ้าตรงฟังต่อไม่ตรงลองเลือกกองอื่นได้นะคะ โอเคเริ่มเลยไปดูซิ <coughs> ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้นะคะ ภายในประมาณ ยังไงดีประมาณ8ถึง14วันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลองดูเดี๋ยวเค้กขอเอาไพ่นี้มาวาง เค้กจะได้หยิบไพ่ทาโร่ง่ายๆ คน ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้เป็นเรื่องของ เนื้อคู่หรือว่าความรักนะคะ ใครที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ย เขาจะแสดงออกถึงความแคร์ ความห่วงใย ความรักที่มีต่อคุณมากขึ้น บางคนจะมีการขอแต่งงานหรือมีการ plan อนาคตร่วมกันนะคะ เรื่องของที่อยู่ เรื่องของการแต่งงาน เรื่องมีลูกหรือไม่มีลูกอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ บางคนที่ยังโสดมีโอกาสจะได้พบรักนะคะ กับคนที่เป็น soulmate soulmate ในที่นี้เนี่ยเขาอาจ คือคำว่า soulmate เนี่ยเป็นในทางที่ดีเนาะ เข้ามาแล้วอาจจะอยู่ตลอดไปในฐานะเพื่อน เพื่อนพิเศษหรือแฟนในอนาคตอะไรเงี้ยว่าไปนะคะ แต่ว่าได้เจอ soulmate แน่นอนนะคะ ใครที่ยังโสดอยู่โดยเฉพาะ คนที่เข้ามาเนี่ยเขาน่าจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ มีนกรกฎพิจิกนะคะ หรือว่าสิงห์นะคะ คนที่จะเข้ามาทำให้คุณใจเต้นหรือว่า มีโอกาสที่เขาเป็น soulmate คุณอะไรอย่างเงี้ย เข้ามาแล้วทำให้ชีวิตคุณมันดีขึ้นอ่ะ นั่นแหละ แล้วก็สำหรับใครบางคนที่รอคนเก่าๆ คนคุยเก่าแฟนเก่าอ่ะกลับมา ง้อมาพูดคุยหรือ มาเพื่อแสดงความชัดเจนอะไรบางอย่าง มีโอกาสสูงมากที่เขาจะสารภาพรักหรือว่าขอโอกาสในช่วงนี้ หรือขอพัฒนาความสัมพันธ์ ขอพัฒนา status อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นไปได้ เค้กบอกอย่างหนึ่งนะ คุณอย่ากลัว แล้วก็อย่าคิด ไปก่อนว่า เอ้ย มันจะเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น มันจะไม่ดี มันจะ อย่าเพิ่งกลัวและอย่าคิดจินตนาการไปก่อน อยู่กับปัจจุบัน แล้วก็ให้อยู่กับความรู้สึกดีๆที่มันเกิดขึ้น นะคะ อ่ะ เรื่องต่อมา ข่าวดีที่จะเกิดขึ้น เป็นเรื่องของอาการป่วย เคไม่รู้ว่าตอนนี้คุณเจ็บป่วยอยู่หรือเปล่า อาจจะทางใจหรือทางกายก็ตาม มันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ อย่างที่บอกว่ามันอาจจะไม่ได้หายเลยภายในแบบ 6 วัน 10 วัน อะไรอย่างเงี้ย หรือ 2 สัปดาห์นี้ แต่ตามหน้าไพ่เลยนะ มิถุนาคุณจะดีขึ้น จากนี้ไปจนถึงประมาณแบบมิถุนา คือคุณจะรู้สึกแบบ เออ มันก็ ดีขึ้นได้ว่ะ อะไรเงี้ย ถ้าเป็นเรื่องของจิตใจเนาะ เรื่องของความรู้สึก อะไรเงี้ย เค้กไม่เห็นหรอกว่าวิธีการฮีลหรือการรักษาหรือการแก้ปัญหาต่างๆ มันจะเกิดขึ้นยังไง เค้กรู้แค่ว่า ถ้าคุณมีอาการป่วยไม่ว่าทางกายหรือทางใจก็ตาม มันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ตามกาลเวลา แต่ตามหน้าไพ่เนี่ย คือไพ่บอกเค้กเกี่ยวกับกุมภากับมิถุนา นะคะ ดังนั้นก็ ขอให้เข้มแข็งไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้น แต่จากคลิปนี้เค้กตั้งจิตตั้งใจไว้ที่ 8-14 วัน ดังนั้นมันก็มีโอกาสที่จะดีขึ้นนะในช่วงนี้เนาะ โอเค แล้วก็อะไรอีกคะ อะไรที่เป็นข่าวดี ของคนที่เลือกกองนี้ <laughs> ข่าวดีของคนที่เลือกกองนี้นะคะ จะเป็นข่าวดีในเรื่องของ คุณขออะไรแล้วคุณจะได้อะ ไม่ว่าจะเป็นการขอ คือถ้าตามหน้าไพ่มันไม่ใช่การขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรหรอก แต่มันเป็นการขอจาก เช่น ขอตังค์จากพ่อแม่ ขอของจากคนรัก ขอใครคนใดคนหนึ่งไปเดทด้วยอะไรอย่างเงี้ย ขอให้เพื่อนไปเที่ยวที่นั่นที่นี่ด้วย ขอให้เพื่อนตามใจ ขอให้แฟนตามใจ คุณขออะไรคุณจะได้ ตามนั้นนะคะ แต่จากหน้าไพ่นะ อันนี้พูดเฉยๆ เพราะว่าเห็น ถ้าคุณไปขอให้ใครบางคนมาตกลงคบกับคุณเป็นแฟน คุณจะถูกปฏิเสธ ดังนั้นขอให้ไฮไลท์เรื่องนี้ไว้นะคะ หรือถ้าไปขอใครแต่งงานในตอนนี้คุณอาจจะบ้งนะคะ ดังนั้นไฮไลท์ไว้เลย 2 อย่างนี้ ให้ขออย่างอื่นแทนนะคะ อันนี้ก็เป็นข่าวดีนะ ถ้าเราขอให้ใครบางคน ไปกินข้าวกับเราอะไรเงี้ย แล้วเขาแบบ เออ โอเคว่างไปอะไรเงี้ย มันก็แฮปปี้หรอปะ ถูกปะ เออ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ไพ่ยังบอกอีกว่าในเมื่อ เลือกได้ที่จะมีความสุขในตอนนี้ ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปโฟกัสที่อดีต หรือว่าเรื่องที่มันผ่านมาแล้ว เพราะปัจจุบันมีความสุขก็คือมีความสุข ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเปิดไพ่ Oracle เป็นคำแนะนำเนาะใช้ไพ่สำหรับนี้ ขอคำแนะนำในช่วงนี้ให้กับคนที่เลือกกองที่2หน่อย นะคะ เนี่ยไพ่บอกว่า ให้มองหาความสุขในทุกๆอย่างในชีวิตปัจจุบันนี้นะคะ ไม่ต้องไปโฟกัสอดีตหรือว่าอนาคตมากจนเกินไป เพราะว่าความสุขมันไม่ได้หายากขนาดนั้น มันหาง่ายมากๆเลย รอบๆตัวเรานะคะ อีกอันนึงไพ่แนะนำอีกว่า แค่คุณเอ่ยปากขอ ความช่วยเหลือจะมาถึงตัวคุณเลยทันที อย่างที่เค้กพูดไปเหมือนไพ่ทาโร่เมื่อกี้เลยว่า ถ้าคุณไปขอให้ใครแบบทำอะไรเพื่อคุณอะเขาจะทำ ดังนั้นก็ขอในทางที่ดีในเรื่องที่ดี นะคะ ประมาณนี้ขนาดไพ่อันนี้ยังออกมาเหมือนกันนะคิดดูดิ ก็ศักดิ์สิทธิ์อยู่นะ <laughs> โอเค ขออนุญาตไปต่อนะคะ กับเพื่อนที่เลือกกองที่3นะคะ กองที่3กองที่3ขอดูคำใบ้เกี่ยวกับตัวคุณหน่อยนะคะ คำใบ้ของกองที่3 หนึ่งเลยคุณเป็นคนที่ชอบ กินผักนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะ ดูแลร่างกายค่อนข้างดีนะคะ ดูแลอาหารการกิน บางคนชอบปลูกผัก ชอบไปเที่ยวหรือว่าไปทำงานในที่ที่ร่มรื่นมีต้นไม้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าถ้างานกับสุขภาพกระทบกันน่ะ คุณจะค่อนข้างเครียด คุณจะรู้สึกว่าไม่ได้ life balance มันต้องมีอะไรอย่างเงี้ย งานก็จะทำแหละ แล้วก็ทำได้ดีด้วย สุขภาพก็ออกกำลังกายด้วยอะไรเงี้ย คือคุณสามารถแบ่งเวลาได้ดี นะคะ แล้วก็คำใบ้อื่นๆเนี่ย ตัวคุณเป็นคนที่อาจจะ มีเพื่อนเยอะ แต่เพื่อนคุณไม่ได้ชอบ ไปในที่ที่คุณชอบไป งงปะ คุณชอบไปยิมไปออกกำลังกายเพื่อนไม่ไปอะไรเงี้ย คุณชอบไปนั่งทำงานที่คาเฟ่เพื่อนอยากนอนอยู่บ้านอะไรเงี้ย แล้วก็คุณเป็นคนที่มีความ เพ้อฝัน แต่อาจจะไม่ได้แชร์ให้คนอื่นรู้ บางคนอาจจะแชร์ออกมาอะไรเงี้ย แล้วก็ตัวคุณเป็นคนที่มีความฝัน มีโกในชีวิตค่อนข้างเยอะ แล้วก็เวลาที่คุณไปเล่าไปแชร์ให้ใครฟังว่า เฮ้ย คุณใฝ่ฝันอย่างนี้นะ 1 2 3 4 บางคนจะชอบแบบปากคอนโดหมาอะ แบบว่ามันจะเป็นไปได้เหรอแก อะไรอย่างเงี้ย ชอบมีคนมาขัดอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะคะ แล้วก็ตัวคุณเป็นคนที่ สนใจในการทำอาชีพเสริม หรืออยากหาเงินเพิ่ม หรืออยากมีรายได้เสริมอีกทางหนึ่ง ไม่ได้ต้องการมีรายรับทางเดียว อันนี้คือตามที่ไพ่ออกมาใบ้นะคะ ถ้ามีตรงเกี่ยวกับคุณก็ฟังต่อไม่ตรงไปลองเลือกกองอื่นได้นะคะ โอเค เดี๋ยวลองเริ่มเลย ขอดูหน่อยว่าข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับตัวคุณเร็วๆนี้นะคะ ภายใน 8-14 วันนะคะ เป็นเรื่องของอะไร ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ ใช่ไหมนี่ เรื่องแรกนะคะ ใครที่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับ อันเนี้ย คือต้องบอกว่าเป็นเรื่องไม่ดี เช่น เรื่องของคดีความ การทะเลาะ มีปากเสียง ไม่เข้าใจกัน อะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะกับ แฟนเก่า ญาติพี่น้อง พ่อแม่ ใครก็ตามที่เกี่ยวข้องกับคุณ แล้วมีเอกสารเกี่ยวข้อง อะไรเงี้ย ข่าวดีก็คือมันจะจบลงได้ด้วยดี และคุณก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีด้วย นะคะ ในนี้ให้เห็นนะเป็นการจบเลิกลาบ้านที่ดินรถ ญาติพี่น้องสามีภรรยา การมีปากเสียง การขึ้นศาล การทะเลาะกันอะไรเงี้ย มันจะจบลงได้ดี แล้วก็ตัวคุณจะโอเคมากๆเลยนะคะ แล้วก็ผลลัพธ์จะค่อนข้างเข้าข้างคุณนะ ผลลัพธ์จะออกไปในทางที่ดี แล้วก็คุณจะได้รับอิสระ ได้รับสิ่งที่คุณต้องการ ได้รับสิ่งที่มันควรจะเป็นของคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่เป็นเรื่องแรก ข่าวดีเรื่องที่2หมายความว่ายังไงอะ ข่าวดีเรื่องที่2สำหรับคนที่ยังไม่พร้อม จะมีความสัมพันธ์ที่จริงจัง ไม่เป็นไร คุณไม่จำเป็นจะต้องปิดประตูหัวใจนะ สามารถเก็บคนที่เข้ามาเป็นเพื่อนไปก่อนได้ ไม่ต้องรีบอะไรอย่างเงี้ย แต่สำหรับคนที่ ก็ยังอยากที่จะเปิดใจ หรือมีใครสักคนที่คบหาจริงจัง แต่ก็มีความรู้สึกกลัวว่าจะเจ็บเหมือนในอดีตอะไรเงี้ย ไพ่บอกว่ามันถึงเวลาแล้วที่ตัวคุณจะ ได้เจอกับใครคนหนึ่งที่จริงใจกับคุณ และไม่ได้เข้ามาทำให้คุณมีน้ำตา ไม่ได้เข้ามาทำให้คุณ เจอสิ่งที่มัน toxic อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องกลัวสามารถเปิดใจได้ในช่วง เวลาที่กำหนดเนาะ 8-14 วันนี้ หรือ พฤษภากรกฎานะคะ คนคนนี้เนี่ย เขาจะแสดงออกถึงความจริงใจแบบที่คุณสัมผัสได้ว่าเขาหวังดี หวังดีแบบหวังดีเลยอะแล้วไม่ทำให้คุณอึดอัดด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ความกลัวในใจคุณมันอาจจะผลักเขาออกไป แต่ใครที่รู้สึกว่า เฮ้ย ฉันอยากจะเป็นโสด ฉันยังไม่ได้อยากจะ commit กับใคร อันเนี้ย fine that's fine นะคะ ก็มีความสุขกับตัวเองไป ชิลไปได้เลย ไม่ต้องกลัวว่าจะขึ้นคาน เพราะในอนาคตคุณก็จะเจอคนที่เป็น soulmate ของคุณอยู่ดี นะคะ แต่ถ้าใครที่ก็พร้อมแล้วแหละ แต่ยังมีความลังเลหรือว่ากลัวอะไรเงี้ยไม่ต้องกลัวนะคะไพ่บอกว่ามันเป็นช่วงเวลาดีๆแล้วแหละ ที่จะมีใครคนหนึ่งเข้ามาดูแลจิตใจ ดูแลร่างกายคุณในวันที่คุณเหนื่อย ในวันที่คุณทำงานแล้วคุณท้อ ในวันที่คุณอยากหันไปแบบ บ่นกับใครคนหนึ่ง ก็มีคนเนี้ยเข้ามาอะไรเงี้ย ก็ลองดูได้นะคะ ถือว่าเป็นข่าวดีเหมือนกัน แล้วก็ ถ้าคุณลำบากอยู่ในเรื่องของการเงิน มีปัญหาเรื่องเงิน จะมีคนเพศเดียวกันกับคุณหยิบยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ ในเรื่องของการเงินนะคะ แต่เค้กเห็นว่าคุณจะปฏิเสธนะ คุณจะบอกเออไม่เป็นไรหรอกขอบใจมากนะที่อยากช่วย แต่แบบเออไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราจะพยายามหาทางออกเองอะไรประมาณเนี้ย แต่ก็อย่างที่บอกถ้ามันไม่ไหวอ่ะ คนคนนี้จริงใจและเต็มใจช่วย คุณสามารถรับน้ำใจนี้ได้นะคะ อ่ะข่าวดีเรื่องอื่นๆอีกมีอะไรอีกคะ ไพ่บอกว่าเป็นข่าวดีไหมเนี่ยถามจริง ไพ่บอกว่าคุณจะต้อง ตัดสินใจ หรือคิด อีกครั้งหนึ่ง คิดทบทวนอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับ ความรักความสัมพันธ์ บุคคลหรือสถานการณ์ในอดีตที่ คุณเคยถูกเอารัดเอาเปรียบ คุณเคยถูกทำให้เสียใจ คุณเคยไม่ได้ตัดสินใจในตอนนั้น แต่มีคนตัดสินใจให้คุณและทำให้คุณเผชิญกับความเจ็บปวดเสียใจและ ผิดหวังในอดีต ปัจจุบันนี้จะมีสถานการณ์คล้ายเดิม หรือ มีคนเดิมๆกลับเข้ามาในชีวิตคุณพร้อมกับเรื่องนี้ คนนี้ สถานการณ์นี้ที่เคยเกิดขึ้นแล้วในอดีตนะ กลับมาใหม่ในชีวิตคุณทำให้คุณต้องคิดพิจารณาเรื่องนี้อีกครั้ง แต่เค้กกำลังถามถึงข่าวดี ปัญหาในอดีตที่จบไปแล้วแล้วเกิดขึ้นซ้ำอีก แปลว่าคุณน่ะ จะต้องคิดอยู่ในจิตใต้สำนึกหรือว่าจะต้องทำอะไรบางอย่าง ที่ทำให้จักรวาลน่ะส่งสถานการณ์นี้หรือคนนี้หรือเรื่องนี้กลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่งอาจจะเพราะว่าในอดีตอ่ะคุณไม่ได้ตัดสินใจด้วยตัวเองแต่มันถูกตัดสินใจถูกเลือกด้วยคนอื่น สถานการณ์นี้ก็เลยกลับมาให้คุณได้เลือกได้ตัดสินใจ ดังนั้นอันนี้แค่ยังไม่ได้เปิดให้เพิ่มนะ ดังนั้นเคคิดว่าถ้าคุณได้เลือกได้ตัดสินใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามอะที่มันกำลังจะเกิดขึ้นหรือตอนนี้มันเกิดขึ้นอยู่อะแล้วคุณต้องเลือกต้องตัดสินใจด้วยตัวเองในตอนนี้เพราะคุณอาจจะถือไพ่เหนือกว่า หรือคุณอาจจะโตขึ้นแล้ว หรือคุณอาจจะ whatever แต่ ดาบอยู่ในมือคุณอะคุณจะเลือกฟันทางไหนก็ได้ จะตัดสินใจยังไงก็ได้อะ เค้กมองว่า คุณจะตัดสินใจได้ดี และส่งผลดีกับตัวเอง เพราะเรากำลังโฟกัสที่ข่าวดีและถามเรื่องข่าวดีอยู่ในตอนนี้นะคะ ดังนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรที่ต้องกังวล แต่เค้กรู้สึกถึงความกังวลของคุณ เนี่ยดาบอยู่ในมือคุณดังนั้นคนที่ตัดสินใจเรื่องนี้ คือตัวคุณเอง ถ้าคุณจะเครียดหรือว่าคิดมาก ให้คิดถึงสิ่งที่เป็น ผลดีและมีผลประโยชน์ต่อตัวคุณในทางที่ดีที่สุด เพราะสถานการณ์นี้เคยอย่างที่เค้กบอกสถานการณ์นี้คนนี้ เคยเกิดขึ้นแล้วในอดีต และคุณไม่มีสิทธิ์พูดไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจไม่มีสิทธิ์เลือกอะไรเลย เป็นคนอื่นที่เลือกและตัดสินใจ ให้กับคุณและคุณก็เผชิญหน้ากับความเสียใจด้วยในตอนนั้น และปัจจุบันน่ะคุณเป็นคนที่มีโอกาสได้ตัดสินใจและได้เลือกเอง ดังนั้นก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง เลือกในทางที่ตัวเองจะไม่เสียใจ หรืออาจจะเสียใจตอนนี้แต่ในอนาคตอ่ะดีแน่นอนอะไรเงี้ย คิดให้ดีๆ ทบทวนให้ดีๆนะคะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเค้กลองเปิดไพ่ Oracle เพื่อเป็นคำแนะนำให้นะคะ ขอคำแนะนำให้กับเพื่อนที่เลือกกองสุดท้ายหน่อย คำแนะนำแรกไพ่บอกว่า Your own best efforts are that necessary to progress ความพยายามของคุณสำคัญมาก เกี่ยวกับ สิ่งที่คุณอยากให้มันดี สิ่งที่อยากให้ตัวเองเป็นอะไรเงี้ย พยายามลงมือทำด้วยตัวเองแล้วคุณจะได้สิ่งนั้นมา ความพยายามของคุณจะไม่สูญเปล่า นะคะ แล้วก็ไพ่บอกว่านิสัยอะไรที่ก็รู้ว่ามันไม่ดี คำพูด ความคิดหรือ whatever นิสัยอะไรก็ตามที่รู้ว่ามันไม่ดี นิสัยของตัวเองอะ ไพ่บอกว่าให้แก้ แก้ซะ ลบไป แก้ พยายามแก้ เริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปอะไรเงี้ย แล้วมันจะดีต่อตัวคุณในอนาคตนะคะ โอเค ขอบคุณมากที่เข้ามาฟัง เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ